โอเค
ท่านผู้มีเกียรติทั่วโลกนะขอเชิญเข้ากับการประกวดแซนตี้ศรีธัญญายายายา
สวัสดีค่ะ ทำไมอ่ะนงลักษณ์วิเศษศรีจากปอร์โตริโก
ปาตาเลโก้มาอยู่ตรงไหนวะอ่ะ คนที่สอง
สวัสดีค่ะ อ้อยมี่จากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะ
สวัสดีค่ะ เมลี่จาก เออ
ว่าใหม่ไหมกลับไป
เมลี่จากนอร์เวย์
นอร์เวย์นะ
ไม่ออก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดากี้
เขมรนะเนี่ย
ดากี้นะคะจากอมรพันธ์การเกษตรค่ะ
เอ้
ครับเขาเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันนะ นะดาลี่
ผู้ประกวดท่านต่อไปค่ะ
อะไรวะ มาจากไหนวะเนี่ย
ปาปี้นะปาปี้
ปาปี้
ปาปี้จากพม่าป่ะ
ปาปี้ค่ะ มาจากเมียนมา
เย้
เธอเมียนจริงๆนะเมียนมากนะ โอเคนะ มีใครอีกอ้าวมา
นางคงมาจากไทยแลนด์
ไทยแลนด์นะครับนี่คนไทยก็เป็นแบบนี้นะหน้าตาคล้ายกันนั่นเอง ไอ้นี่มันมาจากดาวอังคารนะผมว่าผมว่าผมแนะนำให้มาจากดาวอังคาร
เอาให้เริ่มตัวก่อน ทิมซี่มาจากอินเดีย เดี๋ยว
ขอดูเอวหน่อย ขอดูเอวหน่อย
ขอดูเอวหน่อย เฮโดนะเฮโดนะเฮโดนะเฮโดเฮโดนะเฮโด
โทรติดต่อโรงพยาบาลด่วนนะ
นะเฮโด
นะตอนนี้
เฮโด
เรารองรับไม่ไหวแล้ว
เฮโด นะเฮโดนะเฮโด
ขอเตียง ขอไฟฟ้าช็อตด้วยนะวันนี้
เอาใครหยุดเขาทีหยุดเขาทีหยุดเขาที
เอาอยู่นะ การขอไม่ไม่ไม่ได้ เข้าสู่ช่วงแสดงความสามารถของเด็กๆของเรานะอ่ะ สตาร์ทเลยไหม
เอาเลยครับ
เอาเลยครับใครมีอะไรใส่เลย อันนี้เขามาแบบ
เฮ้เฮ้เฮ้
มาแบบมาพิ้วตอนหลัง
เสยหน่อยเฮ้ไป
อ่า อ่า คนต่อไปฮะตัวต่อไป อันนี้ตัวใหญ่หน่อย
น้องเมลี่น้องเมลี่
แต่ไม่เป็นอุปสรรคฮะในการพลิ้วไหวของเธอ
เมลี่ เอ้
นะ อ่า
ขอท่าจบท่าเสยท่าเสย
เสืออย่าลืม
เออ อ่าโอเค อันนี้ต้องซูมตูด
อันนี้ต้องซูมตูดนะเพราะยังเพราะมีแค่ตูดนะ
อ่าจบด้วยท่าเสย เอ๊ะ
เฮ้ยมีเบิ้ลอ่ะมีเบิ้ลอ่ะทั้งวันก็ยังได้ฮะคนนี้ทั้งวันก็ยังได้ คนต่อไปฮะ ของพี่อย่านานแต่ว่าแช่แช่ อย่านานแต่แช่เลยครับ
พี่ดาขอซาค่าจบค่าเสยเอ๊
อันนี้ก็เสยแบบเนิบๆอ่าอ่า ไม่เน้นนะ bye bye เลยครับ
ยังไม่เสยยังไม่เสย
ยังไม่ได้ฮะ
เออบายบายด้วย
อันนี้ก็ค่อยๆเสยเนี่ยตัวใหญ่แต่ค่อยๆเสยอ่าคนอย่างนี้หายเจ็บจากเมื่อกี้ยัง ก้นลงอ่ะ
จากอินเดียจากอินเดีย
ครับขนาดเจ็บไปครึ่งตัวแล้วกระดูกร้าว
ขอข้อหน่อยขอข้อหน่อย
ไม่มีปัญหา
เอาไปจบเสยหน่อยเสยหน่อยเออ
อินเดีย เออเออ เออไม่น่าเชื่อเลยฮะแป๊บเดียวรู้เลยนะว่าใครได้รางวัลนะใช้เวลาคิดแค่วินาทีเดียวนะนะ
ขอเชิญ
ขอเชิญผู้ได้รางวัลชนะเลิศ ศรีธัญญา ยายายาใครเอ่ย
อย่าอย่า
อ๋อมิสชิมชี่จากอินเดียครับกำลังดกเบียร์อยู่ เอ้ย กูบอกแล้วว่าไม่ต้องประกวด
มงกุฎค่ะมงกุฎดูกล้องนะคะ
ครับเธอได้รางวัลเพราะตอนเมื่อกี้ตกนะ ไม่ใช้สติงไม่ใช้สลิง ไม่ใช้ตัวแทนแทนนะ
สายสะพายค่ะ
สายสะพอย
ยังไม่จบค่ะ
นะ
เรามีกันแดดให้ด้วย
กันแดด อ่า เวลาไปอยู่โรงพยาบาลจะได้ไม่ร้อนนะ
เราอยู่โรงพยาบาลจะได้ไม่ร้อน
โอเคฝนตกก็กันได้นะอันนี้
อยู่ไหม
หัวถ้าหัวเขาใหญ่ไป อ่าพังครับ ใจพัง
อันนี้ เดี๋ยวเวลาไปอยู่กับเพื่อนเยอะๆฆ่าเชื้อด้วย
อ่าโควิดระบาดนะ อ่า
แล้วก็ ตอนนี้เริ่มดวงตาเริ่มเหี่ยวเข้าหน้าหนาวเอาไปทาเอาไปทา
อ๋อ เอาไปทานะ
ถ่ายรูปหน่อย
ตรงนี้
សុខភាពកុំលើកដាច់លើកដាច់យើងផឹកកុំខ្លាចអ្នកលក់ក្របើផឹកយកល្អកុំលើកដាច់លើកដាច់
น้องก้าวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าประกวดเลย สุดยอดนะ
ផឹកស៊ីមានរបបមានរបៀបផឹករក្សាសុខភាពកុំលើកដាច់លើកដាច់យើងផឹកកុំខ្លាចអ្នកលក់ក្របើផឹកយកល្អកុំលើកដាច់លើកដាច់ជុំគ្នាគឺដើម្បីសប្បាយកុំបង្ខំគ្នាឡើយឲ្យលើកដាច់លើកដាច់យើងផឹកចង់មានអ្នកចចែកកុំបង្ខំលើកដាច់តាមសម្រួលទៅណា។